วัดป่าเพิ่มบุญนะครับ ถ้าขับรถมาเราจะไม่รู้เลยนะครับ ว่าเป็นวัดนะครับ เพราะวัดแห่งนี้สร้างไว้กลมกลืนกับธรรมชาติ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเลยนะครับ วัดแห่งนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ทราบว่าหลวงพ่อสมบูรณ์เจ้าวาดแห่งนี้เป็น เอฟ ซี ทางช่องเลยต้องมาคุยกันให้ถึงว่าแนวคิดในการสร้างวัดนี้สร้างยังไงนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูจะพามาดูวัดป่าเพิ่มบุญนะครับ
ครับสวัสดีครับช่อง
วัดป่าที่สร้าง
เอฟซีคุณลำไยพระสมเด็จนะครับ
ป่า ป่านะครับ
บอกพลังจักรวาลวันนี้เราได้มาวัดป่าเพิ่มบุญนะครับ
พ่อสมบูรณ์นะครับ
หลวงพ่อสมบูรณ์
การสนทนาธรรมนะครับจะไม่มีการสอนครับ
วันนี้เราจะขออนุญาตบันทึกเทปท่านที่จะ
ก็
ออก
จะถาม
ให้ เอฟ ซี ได้เยี่ยมชมบารมีนะครับ
ก็ยังนะครับ สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นกุฏิรับรองญาติโยมของวัดป่าเพิ่มบุญนะครับ ผมเพิ่งมาผมผ่านวัดนี้หลายครั้งนะครับถ้าจะขึ้นอีสาน อยู่ช่วงปากช่องนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสเข้ามา คุยกับหลวงพ่อ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเลยนะครับเพราะว่า โอกาสที่มาเจอหลวงพ่อเท่ากับศูนย์เพราะว่าผมไม่ได้นัดหมายนะครับ และก็เป็นคำถามที่ไม่ ไม่ได้เตรียมกับหลวงพ่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสนทนาธรรมคุยกับความเป็นมาของพ่อนะครับว่าวัดแห่งนี้ หลวงพ่อตั้งใจสร้างยังไงนะครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพรโยม
พระอาจารย์ครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบสาม
หกสิบสาม
ย่างหกสิบสี่
พรรษาที่เท่าไหร่ครับพระอาจารย์
สี่สิบ
บวชมากี่ปีแล้วครับพระอาจารย์
สี่สิบปี
บวชมาสี่สิบปีตั้งแต่อายุยี่สิบ
ใช่ ไม่ไม่ไม่
สี่สิบพรรษา
ตั้งแต่อายุ
สี่สิบพรรษา
สี่สิบพรรษาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า
ยี่สิบยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าพระอาจารย์ครับวัดป่าเพิ่มบุญเนี่ยสร้างตอนปีไหนครับพระอาจารย์
ปีพรรษาแรกปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ
พรรษา
พรรษาแรกที่มาอยู่
พรรษาแรกที่มาอยู่แต่ก่อนหน้านี้มีก่อนไหมครับ
อะ
ก่อนหน้านี้มีวัดมาก่อนไหมครับ
ไม่มีเป็นที่ดินว่างเปล่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ใช่
ก็แค่สิบหกปีเองครับ
ใช่สิบหกปี
เป็นที่เป็นที่ดินว่างเปล่า
ว่างเปล่ามีอะไรเลยต้นไม้ก็ไม่มี โล่งเตียนหมดเลย
อันนี้เป็นที่ดินของใครครับอาจารย์
ป่าไม้
เป็นที่ป่าป่าไม้
ที่พบทห้า
ครับ โล่งเตียนไม่มีต้นไม้อะไรหมดเลย
ใช่อันนี้ก็ปลูกใหม่เกือบทั้งหมด
ตกใจเลย เดี๋ยวคือแต่ก่อนนู้นเป็นไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพดแล้วก็เขาทำข้าวโพดพอเขาเอาข้าวโพดออกก็เตียนหมดเลย
โอ้โหถึง โอ้
ครับผม
มีแต่ดินแดงๆเลย
แล้วพระ
ต้นไม้ก็ไม่มี
พระอาจารย์ครับเดินมาทุดงหรือสะดุดก้อนหินที่ไหนถึงแบบว่าเฮ้ยท่านต้องมาพระอาจารย์ต้องมาสร้างวัดที่นี่
ก็ สั่งลูกศิษย์ <coughs> ว่าจะมาสร้างวัด
ครับ
อืม
ให้หาที่สร้างวัด
ใช่แล้วบอกว่าที่อื่นไม่เอาเอาที่ปากช่อง
ครับ ต้องเอาที่อำเภอปากช่อง
ใช่
ครับ
ที่อื่นก็ไม่เอา
ครับ
ต้องเอาที่ปากช่องเท่านั้น
เหตุเหตุผลทำไมต้องเอาที่ปากช่องครับพระอาจารย์
ไม่ทราบนะเพราะว่า มันผุดขึ้นมาเอง
ครับ
อ่า
แล้วก็ ที่อื่นก็มีเขาถวายก็มีแต่อาตมาไม่เอา
ครับ ครับ
มีถวายหลายที่ถวายฟรีไม่เอาหลายจังหวัด
ครับ
ครับ
ไม่เอา
ครับ
ถ้าบอกไม่เอาจะเอาที่ปากช่อง
ครับ
ครับ
นั่นแหละ
แล้วพอเขาได้มากี่ไร่ตอนแรกหรือเขา
ที่แรกมันเป็นที่ปลูกข้าวโพดชาวบ้านเรามาซื้อต่อจากชาวบ้านนะ
ครับ ซื้อที่พอทห้า
ใช่
ครับต่อจากชาวบ้าน
ซื้อสิทธิ์เขาซื้อชาวบ้าน
ซื้อสิทธิ์ ตอนมาขอสร้างวัดนี้มีใครต่อต้านอะไรไหมครับพระอาจารย์ว่าเฮ้ย อะไรเงี้ยจะมาสร้างวงสร้างวัดได้ยังไงอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างนิดหน่อยชาวบ้านอะไรนี่แหละแต่ก็อันนี้ก็ไม่ไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ ครับผม ครับ ตอนแรกได้กี่ไร่ครับพระอาจารย์
ตอนแรกที่เราซื้อนี่ เขาบอกว่ายี่สิบห้าไร่
ยี่สิบห้าไร่
เราซื้อจากชาวบ้านเขา
ครับ ครับผม จากนั้นขยายเป็นจุง
จากจากนั้นก็ซื้อตรง หน้าข้างหน้านั่นอีกสิบไร่
ครับ
ก็เป็นสามสิบห้าไร่ทีนี้ก็แจ้งทางป่าไม้ป่าไม้มาก็ให้ปักเขต
ครับ
รอบวัดก็เกือบสองร้อยไร่
อ้าวอีกสองร้อยไร่ได้มาตอนไหน
ที่ที่ของป่าไม้เขาให้ปักเขตให้เอาเลยปักเขตให้ดูแล
ปักเขตให้ดูแลเลย
ใช่
ครับ
ที่ที่พอตห้าตามสิทธิ์ที่พระอาจารย์ครอบครองก็คือสามสิบห้าไร่แต่ดังนั้นป่าไม้ปักเขตให้ดูแลเลย
ใช่ ใช่ใช่ เออ
เพราะวัดอยู่ป่าอยู่
ก็ใช่ไง ตอนนั้นต้นไม้แทบไม่มีแล้ว
พระอาจารย์
อืม
ดันด้นทำไมถึงมาตั้งใจมาสร้างวัดอยู่เป็นพระสบายสบายถามตรงๆเลยครับว่าอยู่เป็นวัดหลวงวัดที่เขามีอยู่แล้ว
โอ้ยอาตมาเป็นลูกศิษย์วัดป่าเนาะอยู่ตามป่าตามเขา
ครับ ครับ
ทีนี้ก็อยู่กับครูอาจารย์หลายที่ทีนี้เราก็อยากจะมาสร้างวัดของตัวเอง
ครับ ครับ
ก็เลยมาสร้างตรงนี้แหละ
ก่อนก่อนหน้านี้พระอาจารย์อยู่วัดไหนครับ
โอ้อยู่หลายที่
ไปไปหลังหลายหลวงพ่อหลวงตาบัวไปหมด
ใช่ ไม่ไม่ไม่เคยอยู่
อยู่อยู่ป่าไหน
อยู่สายทาง
อีสาน
อีสานก็อยู่ทางสายหลวงปู่เทศก็อยู่
ครับ หลวงปู่เทศ
แล้วก็ไปอยู่ทางเหนืออีกหลายปี
ครับหลายปี
อืม ลงแถวนั้นแหละทางเหนือ
ครับ เลยคิดมาสร้างวัด
ใช่
พระอาจารย์ คิดมาสร้างวัดเนี่ยเป็นเป็นเรื่องใหญ่
ใหญ่
ทำไมถึงทุนก็ไม่มี
พระบาทไปเดียวกับจีวร
มีบาตรกับจีวรมา
ใช่
แล้วคิดการใหญ่อย่างนี้ได้ไงครับพระอาจารย์
ไม่ได้คิดก็สร้างไปเรื่อยนะโยมพอมาอยู่ได้ที่ปั๊บซื้อที่ปั๊บก็มาสร้าง
ครับ เป็นเพิงสังกะสีก่อน
ก็ใช่ละเพิงสังกะสีเพิงมุงหญ้าคาก่อน
ครับ
นั่นแหละ แล้วก็อยู่มาพอมา จำพรรษาปีแรก ก็มีท่านหลวงพ่อเปลี่ยนมาเป็นประธาน
หลวงพ่อเปลี่ยนที่
ปัญญาบดีโปอำเภอแม่แตง
อำเภอแม่แตงเชียงใหม่
เออแล้วก็ท่านสิทธิ์เสวตศิลามาเป็นประธานทอดให้ปีแรก
ครับ
นั่นแหละพอหลวงพ่อเปลี่ยนมาท่านหลวงพ่อเปลี่ยนก็สั่งว่าเออท่านบุญวัดนี้ท่านสร้างเอาไว้เลยนะ จะสร้างอะไรก็รีบสร้างไว้เลยสร้างเอาไว้เป็นวัดป่าจริงๆไว้ที่สำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีอย่างอื่นสำหรับผู้มาจำศีลภาวนาอย่างเดียวเลย
ก็ อย่างเดียวเลย
ท่านบอกสั่งอย่างนี้
ครับ
หลวงปู่ท่อนท่านก็เข้ามาท่านก็บอกเอ้ย วัดนี้สร้างเอาไว้เลยนะ
หลวงปู่ท่อนก็มา
มา
ครับ
มามาเยอะ
ครูบาอาจารย์ที่มาวัดนี้มีใครบ้างครับอาจารย์
มี หลวงพ่อเปลี่ยน
หลวงปู่ท่อน
หลวงปู่ท่อน หลวงปู่ไพบูลย์ก็มาปีแรกเลยหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล
ครับ ครับ ครับ
ก็มา
ครับ
แล้วก็หลวงปู่ขันตีวัดป่าห้วยเดือ
ครับ
หลวงพ่อนิพนธ์อำเภอด่านซ้ายภูเรือ
ครับ ครับ
ก็เคยมาหลวงพ่อสมบูรณ์
ครับ
กันตาสีโล
ครับ
แล้วก็ โอมรณภาพก็หลายรูปแล้ว <laughs> ไม่ต้องไล่แล้วเนาะ
ครับ
ก็เยอะอยู่
ครับพระอาจารย์ครับ ดึงคนเข้าวัดหรือบอกบุญยังไงหรือมา
ไม่ได้บอกนะโยมเขารู้เอง บางทีก็โยมที่เขารู้จักกันมาแต่ก่อนแล้วยี่สิบปีสามสิบปีเขาเขาได้ข่าวเขาก็มาเอง
มาช่วยสร้าง
มา มาไม่เคยบอกบุญอะไรใครไม่ขอใคร
ไม่บอก ครับ
ไม่รบกวนใคร
ให้ญาติญาติโยมไปบอกกันเอง
เขามาเห็นแล้วเขาศรัทธาเขาก็มาช่วยเอง
อาจารย์ครับ แบบทั้งหมดเนี่ยที่เป็นสีสีอิฐเนี่ย พระอาจารย์ไปเจอแบบอย่างที่ไหนครับ
เมื่อก่อนมาอยู่ที่อีกวัดหนึ่งแล้วก็ให้ช่างเขามาฝึกทำ เพราะไม้มันหายาก
ครับ
เราก็เลยเออเราก็ทำไม้
อยู่อยู่วัดไหนครับพระอาจารย์ก่อนนั้นนี่
วัดป่าห้วยลาด
วัดป่าห้วยลาด
อำเภอภูเรือ
จังหวัดเลยเขาเขาก็ทำอยู่
ใช่ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำเพราะอาตมาไปอยู่ก็ก็เริ่มทำให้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 ช่างหัดทำเออแล้วทีนี้ก็ฝึกกันมาเรื่อยแล้วก็มาทำที่นี่
ครับ ให้ช่างหัดทำ ครับ ทำที่นี่ได้อย่างใจไหมครับ
ก็ได้
แรกๆพระอาจารย์ต้องลงมือสร้างเองไหมครับ
ไม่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 อาตมาแค่ความคิด
ความคิด
ชี้นิ้วบอกเฉยๆ <laughs> แล้วไม่มีแบบไม่มีแปลน ทุกอย่างอาตมารับผิดชอบคนเดียวหมด
ไม่มีแบบไม่มีแปลน
ออกแบบแปลนคนเดียวทั้งหมด
พระอาจารย์อะไรต้องอยู่ตรงไหนเนี่ยพระอาจารย์คิดยังไงครับ
มันรู้เอง อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องจิต
เขา
คืออะ
คือแผนผังทุกอย่างในว่าอาตมารู้คนเดียว
ห้อง
วางจุดสร้าง
ที่จอดรถห้องน้ำห้องครัวห้องปฏิบัติอย่าง
ทุกทุกทุกอย่างอาตมาดูแลออกแบบแปลนทุกอย่างสิทธิ์ขาดคนเดียว
ครับ สิทธิ์ขาคนเดียว
ใช่ญาติโยมไม่มีใครมายุ่ง
สถาปนิก
นึก
อาจารย์
นึกเอา
ตอนเป็นฆราวาสเนี่ยจบอะไรมาครับ
ไม่ได้จบอะไรแต่มา ด้วยการศึกษา
ด้อยการศึกษา
ใช่
ไม่จบป สี่
จบป สี่
จบป สี่เป็นคนเกเรไหมครับอาจารย์
อืม ก็วัยรุ่นก็มีบ้างนิดหน่อย
ครับ
ก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับสร้างความเดือดร้อน
พระอาจารย์ พระอาจารย์บวชบวชตามประเพณีหรือบวชเพราะอยากศึกษาธรรม
เอ่อ ครั้งแรกนะตั้งใจจะบวชหนึ่งพรรษา
หนึ่งพรรษาสึกแน่นอน
ใช่
แล้วไปไปเจอที่ไหนครับถึง
ก็อยู่กับหลวงพ่ออุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ก็
ครับ
กลางพรรษาอาตมาก็ลาท่านไปเลยว่าหลวงพ่อออกพรรษาแล้วนะ
ไปแน่นอน
ผมรับกฐินเสร็จนะผมสอนธรรมเสร็จอะไรเนี่ยผมสึกนะหลวงพ่อผม
ไปแน่นอน
เต
บวชพรรษาเดียว
เตรียมเสื้อผ้ายัง
ไม่เตรียม ไม่ไม่เตรียม
โอเค แล้ว
ก็ลาแต่กลางพรรษา
ลาบวชได้ครึ่งพรรษาก็ลาเลย
ลาไว้ก่อนเลยวางแผนแล้ว
ครับผม ครับ
ก็อยู่มาตอนนี้แหละ
เดี๋ยวก่อน
อนุโมทนาบุญด้วย
แล้วไปไปเจอใครทักท้วงหรือไปเจออะไรครับอาจารย์ถึงไม่สึก
ไม่มีแต่ว่าก็ปฏิบัติธรรมมาเรื่อย
ครับ
ก็ทำข้อวัดกิจวัดเดินจงกรมไหว้พระสวดมนต์มาเรื่อยๆ
ลืมสึก
จะว่าลืมก็ได้นะแต่ว่ามันก็มาอยู่ไปอยู่ไปมันก็เห็นอะไรหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็มันก็อยู่ได้ของมัน
ในช่วงสี่สิบพรรษานี้มีช่วงวอกแวกจะจะสึกไหมครับ
เอ่อ รู้สึกจะไม่มีนะโยม
ครับ
แต่ว่ามันมันคิดอยู่แต่ว่ามัน คิดบ้าง บางโอกาสแวบๆอ่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็แป๊บเดียวมันก็ผ่านไป
อาจารย์เคยดงทุเคยเดินเดินเดินธุดงค์หรือจาริกเนี่ยไปถึงไหนบ้างครับ
ก็เดิน บ้างแต่ว่าไม่ไม่ไม่มากมายอะไร
ไม่ไม่เป็นเรื่องไปราว
ก็ไปทางเหนือนั่นแหละโยม
ครับผม
ทางเหนือ นั่นไปทางเหนือแล้วก็กลับลงมาที่หลังก็กลับขึ้นไปใหม่
ครับ
ก็ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ทางเหนือก็อยู่ ห้าหกปีทางเหนือ
ครูบาอาจารย์ทางเหนือแต่ละรูปเนี่ยถ่ายทอดธรรมหรือถ่ายทอดแนวปฏิบัติ เป็นหลักครับ
ท่านก็อบรมสั่งสอนแนวปฏิบัติให้
ครับ
หลวงปู่โสท่านก็ละสังขารไปแล้วหลวงปู่โสหลวงพ่อเปลี่ยนก็ละไปแล้วหลวงพ่อประสิทธิ์ก็ละไปแล้ว
ครับ ครับ ครูบาอาจารย์เกือบหมดแล้วครับ
หลวงปู่หลวงปู่สิมก็ละไปแล้ว
ครับ
เออนั่นแหละ หลวงปู่สังก็ละไปแล้ว
ครับ
ที่เราไปกราบไปไหว้ไปคุ้นเคย
ครับ
แต่แต่อยู่จริงๆก็อยู่กับหลวงปู่โส ที่อำเภออำเภอฝาง
ครับ อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่ตอนนี้ท่านก็ละสังขารไปแล้ว
ครับ ครับ ครูบาอาจารย์หมดแล้วเลยครับอาจารย์
ใช่
ตอนนี้ก็เป็นพระอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์เขาบ้างเลยครับ
<laughs> ยังยังยังเป็นพระผู้น้อยอยู่
ครับ พระอาจารย์ครับสร้างวัดโดยไม่ต้องสร้างวัตถุมงคลเนี่ยทำได้ไงครับ
ไม่มีนะวัตถุมงคลมีอยู่แต่ว่ามีก็แจก
มีอยู่บ้าง
มีมีครูบาอาจารย์ให้มั่งหรือว่าญาติโยมมาถวายมั่งแต่มาก็แจกฟรีหมดเลย
แจกฟรีหมดเลย
แจกฟรีหมดเลย ไม่ไม่เคยขายวัตถุมงคล
ครับ แต่ละเดือนค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ครับที่นี่
ทีนี้ไม่แพงทีนี้ตกประมาณหมื่นสอง
หมื่นสอง มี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 ญาติโยมพอไหมครับพระอาจารย์หรือมีช่วงลำบาก มีช่วงไม่พอไหมครับ เพราะวัดอยู่ในป่า
ช่วงช่วงแรกๆมีช่วงที่ก่อสร้างโยม
ครับ
อาตมาพอมาอยู่ปีห้าศูนย์ปีแรกปั๊บอาตมาก็สร้างตลอดเลย
เป็นหนี้ตลอด หรือไม่เป็นหนี้
ก็ ไม่ค่อยเป็นหนี้นะ
ครับ
เป็นน้อยมาก
ครับ
ก็สร้างมาตลอดเลยแปดเก้าปีแต่มาสร้าง
ครับ
ยาวตลอดเลย ซึ่งจะสร้างอยู่ประมาณเก้าปีก็เสร็จเกือบหมดเลย
เสร็จเกือบหมดเลย
ใช่
ทำไมชื่อวัดป่า
วัดป่าเพิ่มบุญ
วัดป่า วัดป่าเพิ่มบุญมาจากไหนครับ
มีพออาตมามาได้ที่แปลงนี้ปั๊บ
ครับ
เพื่อนเขาก็โทรมา อยู่ทางเหนือ
ครับเพื่อนพระ
ท่านอาจารย์ เออเพื่อนพระท่านอาจารย์ผมตั้งชื่อวัดให้แล้วนะ
ครับ ครับ
วัดอะไรวัดป่าเพิ่มบุญเออตกลงเอาเลย
ง่ายเลย
นั่นแหละนั่นแหละ ก็มันมันถูกใจปั๊บเอาเลย
ครับถูกสเปค
ครับ
ถูกใจ
อาจารย์มีลูกเทวดาหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยสร้างไหมที่นี่
โอ้ยอันนี้
ถามตรงๆ
อันนี้มันชุดไหนมันก็มีหมดแล้วเนาะ
ต้องมีต้องมีครับมี
นี่อันนี้มีลูกเทวดาหรือมีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยนี่แล้ว
เอาเอาเป็นว่าที่ญาติโยมเข้ามาปฏิบัติธรรมนะเขารู้เขาเห็นเยอะมีครบทุกหมู่เหล่า ที่เขาเล่าให้อาตมาฟังนะ
ครับถ้าพระอาจารย์เล่าเนี่ยจะเกินไป
เอาแบบนั้นดีกว่า
ใช่ใช่
ญาติญาติที่เข้ามาแหละบางคนเขาเห็นตาเนื้อก็มีเห็นด้วยจิตภายในก็มีหรือมีสัมผัสอะไรข้างในก็มี
ต้องฟังเนี่ย ครับ
เขาก็มาเล่าให้อาตมาฟัง
ครับ
เยอะครบ
ตัวตัวพระอาจารย์เองเจอไหมแรกๆเจอเจอเจออะไรลูกเทวดาเทพอะไรมาช่วยว่า
ทุกอย่าง เจอเลย
พ่ออยู่นี่นะเดี๋ยวช่วยสร้างกัน
ก็ก็ไม่มีไม่มีแต่ว่าอะไรจะสร้างอะไรก็สร้างเลย
ครับ ครับ
พอ พออะไรจะขาดอะไรจะนั้นก็มีมาเอง
สวดมนต์บริกรรมคาถาบทไหนครับ
โอ้ตอนมาอยู่ใหม่ๆสวดมนต์
ฟังไว้นะครับ
แต่ ที่นี่ทำวัดสวดมนต์ไม่ขาดเช้าเย็นนะ
การทำวัดสวดมนต์เนี่ยทำให้
สำคัญมาก
ครับ
แล้วก็สวดมนต์เนี่ยตอนเย็นก็ประมาณชั่วโมงกว่าเมื่อก่อนทุกวัน
ครับ ครับ
อืม
ทำวัดเช้าทุกวันแล้วก็เราก็เดินโยกมนั่งสมาธิทุกวัน
ครับ
ก็วัดกิจวัดก็ตามครูบาอาจารย์
ครับ
สอนมา
มาใหม่ๆบิณฑบาตลำบากไหม
บิณฑบาตก็
คือตรงตรงนี้ออกไปเนี่ยนะขนาดนั่งรถยังไกลเลยเดินถึงไหนครับอาจารย์
ลำบาก ออกไปข้างข้างบน
ครับ
ไปกลับสัก สามสี่กิโลสามกิโล
สามสี่กิโล มารูปเดียวตอนแรก
มารูปเดียวที่หลังก็หมู่เพื่อนก็รู้ก็ตามมา
ครับ
ก็จนครบ
จนจนปัจจุบันมีเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันนี้พรรษานี่มีน้อยมีห้ารูป
ห้ารูป รับกฐินได้
ได้
พระที่พรรษาเยอะๆมีกี่รูปครับพระอาจารย์
นะ
ที่พรรษาแต่ว่าเต็มที่เลยตั้งแต่มาอยู่เนี่ยสี่สิบตั้งแต่ห้าศูนย์น่ะที่มาสร้างที่เนี่ยมีพระสูงสุดกี่รูปครับ
ประมาณสิบสิบสองรูปกลางพรรษานะ
ครับ
สิบรูปสิบสองรูปนี่แหละ
ครับ
ประมาณนั่นแหละ
มีน้อย
มีน้อย
พระอาจารย์กังวลไหมครับว่าถ้าผมพระอาจารย์ไม่อยู่วันหนึ่งไม่อยู่แน่นอน ผมก็ไม่อยู่ วัดนี้จะดำเนินต่อไปยังไงครับ
ไม่กังวล
เพราะอะไรครับ
ถึงเวลาเขาก็มีคนมามาทอนมาแต่ต่อไปเองเจ้าวาดองค์ต่อไปก็มีมาอยู่เรื่อยไม่ต้องห่วงเพราะเราสร้างไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วองค์เจ้าวาดต่อไปที่มาเขาก็ไม่เดือดร้อนอะไรแค่ดูแลรักษาเฉยๆ
ครับ แค่ดูแลรักษาเฉย
เราทำไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม
อาจารย์คนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย เขาเป็นสายกันเองเขาบอกกันเองใช่ไหมครับว่า
ใช่
ครับไม่ต้องไม่ต้องไปยังไง
ไม่ไม่ เขาก็มีหลายสายที่มาอย่างลูกศิษย์หลวงปู่วิริยังนี่ก็มานี่เยอะ
ครับ
สายอื่นก็มีแล้วก็คณะปฏิบัติธรรมก็มาหลายๆคณะ
ครับผม ครับ ที่นี่ถ้าคนมาปฏิบัติธรรมนี้มาเต็มที่ได้กี่คนครับ
โอ้สองร้อยสามร้อยก็ได้
สองร้อยสามร้อยก็ได้
อย่างอย่างเณรสามเณรฤดูร้อนวัดราชบพิตรเนาะ
ครับ
เขาจะบวชทุกปีเห็นไหมประมาณ
ครับ
ครับ
ร้อยห้าสิบรูป
ครับ
แล้วก็พี่เลี้ยงแม่ครัวเลี้ยงประมาณสองร้อย
ครับ
มาที่นี่
มาอยู่ที่นี่
ตอนรับได้
สิบวันสิบห้าวัน
ครับ
หรือว่าเขาบวชพระเมื่อก่อนเคยบวชพระถวายในหลวงรอเก้ารอสิบอย่างเงี้ย
ครับ
เจ็ดสิบรูปไปรูปก็มาอยู่ที่นี่
ครับ
ครับ
แล้วก็คณะโรงพยาบาลอะไรต่างๆมีตลอด
มีตลอด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็มีมาทุกเดือน
ทุก เดี๋ยวนี้ก็มีมาทุกเดือน
มีมีคณะหนึ่งก็เป็นมาทุกเดือนทุกเดือนเดือนละเจ็ดวันเจ็ดวันก็มีมาทุกเดือน
อืม
เจ็ดวันที่ทางวัดเรามีมีหลักหลัก หลักสูตรในการอบรมไหมครับอาจารย์ว่า ช่วงนี้เราเปิดนี้ช่วงนี้วันที่เนี่ย
อ๋อทางทางวัดไม่ได้กำหนดเขาจะจัดมากันเอง
ทางวัดไม่ได้กำหนด
ไม่ได้กำหนด
เรามีแค่เพียงสถานที่
ใช่แล้วก็อำนวยความสะดวกให้
ครับพระอาจารย์ครับชื่อกุฏิด้านหน้านู่นทำไมเป็นชื่อเป็นมงคลหมดเลยครับ
อ๋ออันนั้น บ้านพักแต่ละหลังมีเจ้าภาพทุกหลังทีนี้พอสร้างแล้วก็อาตมาก็จะตั้งชื่อให้ทุกหลังทุกหลัง
ครับ
ครับ
อ่า
เป็นเจ้าภาพเฉพาะคนเฉพาะคนแล้วก็
ใช่
ตรงบ้านพักข้างหน้านั้นให้ญาติโยมพัก
บ้านพักญาติโยมที่มาพักปฏิบัติธรรม
ครับ ที่นี่ฉันข้าวกี่มื้อครับอาจารย์
มื้อเดียว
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 ญาติโยมอ่ะ
ญาติโยมนี่บางทีก็สองมื้อ
ญาติโยมสองมื้อพระมื้อเดียว
มื้อเดียว
เจเจออะไรไหมครับพระอาจารย์
ไม่ธรรมดา
ทำ
ครับ
หายวัดป่าท่านไม่ฉันเจ
พระอาจารย์ กินเจแล้วบรรลุธรรมจริงไหม
มันอยู่ที่การปฏิบัติ ไม่อยู่ที่เจ
ไม่ได้อยู่ที่การกิน
ใช่
ฟังไว้นะครับ คือการกินกับการปฏิบัติเนี่ย
อืมถ้าคุณกินเจแล้วคุณไม่ปฏิบัติธรรมคุณไม่มีศีล คุณจะเอา ธรรมะมาจากไหน ธรรมะต้องเกิดจากการปฏิบัติ
การกินไม่เกี่ยวกินกินกินให้สุขภาพ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวกับธาตุขันธ์แค่นั้นเอง
การกินอยู่ที่ธาตุขันธ์
ใช่ ถ้าคุณกินแล้วธาตุขันธ์คุณดีคุณก็กินไม่เถอะ
ครับ
แต่ว่าคุณกินแล้วคุณจะสำเร็จธรรมไม่ใช่เป็นไปไม่ได้
กินแล้วจะบรรลุธรรม
ไม่มี
ไม่มี
ถ้าคุณไม่มีศีลล่ะ
ครับ
ถ้าคุณไม่ปฏิบัติธรรมล่ะคุณจะรู้ธรรมได้ไหม
ครับ
มันอยู่ที่ศีลกับการปฏิบัติธรรม
ครับ
ครูบาอาจารย์ไม่เห็นกินเจสักองค์มัน
อ๋อ
ตั้งแต่หลวงปู่มั่นลงมาเห็นไหม
อ๋อครูบาอาจารย์ในอดีต
ไม่มีกินเจสักองค์หรอก แต่ก็บางองค์ก็มีบ้างกินชั่วคราวนะกินเจแต่ว่าส่วนมากก็กินปกติ
กินปกติ
เนี่ยลูกฤาษีหลวงปู่มั่นตั้งหลายร้อยบรรลุธรรมกันหมดแล้ว
บรรลุธรรมกันหมด
เป็นพระอรหันต์ตั้งเป็นร้อยร้อยรูป
ครับ
ครับ
มันก็ฉันธรรมดาเนี่ยละเออ
ฉันปกติ
มันอยู่ที่ศีลอยู่กับการปฏิบัติเท่านั้นแหละ
ครับ พระอาจารย์ครับมาที่นี่ ผมมาฝึกปฏิบัติธรรมที่เนี่ย ต้องต้องตื่นเช้าทำอะไรบ้างกลางวันกลางวันแต่จนเย็นมีอะไรบ้างครับพระอาจารย์
ส่วนมากส่วนมากจะอิสระโยม
ครับ
แต่ว่าทำวัดเช้าเย็นนี่ทุกวัน
ทำวัดเช้าแต่แต่เป็นตีตีห้า
ไม่ไม่ไม่ อาตมาข้อวัดกิจวัดที่นี่ทำเหมือนวัด หินมะเฟืองวัดหลวงปู่เทศ
ครับ
บิณฑบาตกลับมาก่อน
ครับ
เจ็ดโมงเช้าก็ทำวัดร่วมกัน
ทำวัดเสร็จแล้วก็ฉัน
ใช่
ฉันประมาณสามโมง
มาถึงสองโมง สองโมงก็ฉันละ
ครับ แล้วก็ไปทำวัดเย็นอีกทีหนึ่ง
หนึ่งทุ่ม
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 ระหว่างนี้มีพระอาจารย์ต้องบรรยายธรรมอะไรไหมครับ
ไม่มีนะ นอกจากว่ามีคณะมาปฏิบัติธรรมอันนี้ก็ก็มีบางบางโอกาส
ครับ มาเพื่อปฏิบัติอย่างเดียวที่นี่
ปฏิบัติอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นโยมดูสิ
ครับ
ไม่มีอะไรเลย สำหรับคนที่มาจำศีลปฏิบัติธรรมภาวนาอย่างเดียว
ครับไม่มีผู้นำปฏิบัติไหมพระอาจารย์หรือเขามีกลุ่มของเขาเอง
บางบางคณะเข้ามาเขาก็มีผู้นำปฏิบัติมาแต่บางคณะเขาก็มาปฏิบัติกันเองแต่บางคณะเขาอาตมาก็สอนนำปฏิบัติให้
ครับ ครับ นำปฏิบัติ
เป็นบางโอกาส
นี่นะครับที่วัดแห่งนี้ แล้วพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์อยู่นี่ต้องทำหน้าที่เวลาต้อนรับญาติโยมยังไงครับวันที่เขามาปฏิบัติธรรม หรือให้โอวาทหรือเทศ
ก็ส่วนมากก็ตอนหลังทำวัดเย็น
นี่ หลังทำวัดเย็น
เออ
ให้ทำตอนหลังวัดเย็น
ใช่
นี่นะครับ
ถ้าถ้าเขามีปัญหาอะไรเขาก็มาถามเรื่องอะไรก็ก็
ครับ
อธิบายเขาฟัง
ครับ
เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันปฏิบัติ
ครับ นี่นะครับความเป็นมาของวัดป่าเพิ่มบุญพระอาจารย์ครับมาที่นี่เพิ่มบุญได้จริงไหมครับ
จริงสิ ก็ทำบุญทำบุญก็ต้องได้บุญ
ฟังไว้นะครับ
ทำบุญจะได้บาปได้ไง
เดี๋ยวก่อนทำบุญกับปฏิบัติธรรมเนี่ยได้บุญเหมือนกัน หรือไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน ให้ทานครูบาอาจารย์ว่าให้ทาน ให้ทานนี่ก็ได้บุญอยู่
ครับ
แต่ยังไม่สู้รักษาศีล
ให้ทานได้บุญไม่สู้รักษาศีล
ใช่ให้ทานก็ได้บุญระดับหนึ่งแต่ยัง
ครับ
รักษาศีลได้มากกว่า
ครับ
แต่รักษาศีลก็ยังไม่สู้เข้าปฏิบัติธรรม ปฏิบัติบูชา
ครับ
ได้บุญมากอานิสงส์มาก คือการปฏิบัติธรรม
นี่นะ ครับ
นี่คือคือแก่นของศาสนา
ครับ
คือของแท้จริง คือการปฏิบัติธรรม
ครับ
ผู้รู้ธรรมเห็นธรรมนั่นแหละเรียกว่าเป็นธรรมทายาทที่แท้จริง
ครับ พระอาจารย์จะสร้างอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ไหม
อ๋อตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะที่สร้างเรือนเรือนพักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม
เป็น สร้างเรือนพักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม
ใช่
พระอาจารย์ครับยุคนี้เหมือนคนเข้าวัดน้อยลงแต่จริงๆแล้วถ้าวัดดีๆมีคนเข้าเยอะ
มัน ถ้าพูดจริงๆอยู่ที่การปฏิบัติของแต่ละวัดโยม
ครับ
แต่ละวัด ถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรับรอง ทำอะไรก็ได้
ญาติโยมมาอยู่แล้ว
เข้ามาเอง
ครับ
เราไม่ได้โฆษณาเขาจะปากต่อปากเขาจะชักชวนกันมาเอง
อ๋ออันนี้เป็นความยั่งยืนของวัด
ใช่
ที่แบบปากต่อปาก
ใช่
ครับ
เราไม่ได้โฆษณาอะไร
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไป รบกวนบอกบุญเรื่องอะไรใครไม่มี
ครับ ครับ เนี่ย
เราก็ปฏิบัติหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ
ครับ
แล้ว ความดีเหล่านั้นน่ะ มันจะมาเอง ญาติโยมมาเห็นเองหรือ ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเองโดยบันดาลให้
อันนี้สิ่งมีอยู่จริง
มีสิไม่มีได้ไง
ไม่อยู่
ฟังนะครับที่ไก่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอยู่จริง
ทำไมไม่มีล่ะถ้าเชื่อในพุทธศาสนาก็ต้องเชื่อความศักดิ์สิทธิ์
นี่ อ่า เอ้า
ก็ความ
มันมันจะแย้งกันไหมครับอาจารย์สิ่ง
ไม่แย้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ก็ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไง
เดี๋ยว
ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ครับ
เออนั่นแหละ
มีอยู่จริง
มีสิ
ครับ
ไม่มีจะอยู่ได้ถึงสองพันกว่าปีเหรอยุคนี้
ครับ
นะ
นี่นะครับ อาจารย์ครับ กลัวมรณภาพไหม กลัวตายไหมครับ
โอ้ยเขาก็ตายกันทั้งโลก
ฟังไว้นะครับผมถามให้แล้วนะครับเขาตายกันทั้งโลก
กลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย ไม่อยากตายก็ตาย
สู้ ตาย
อืม
กลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายไม่อยากตายก็ต้องตาย
อืม อืม เอออยากตายก็ตาย
อ่า
ไม่อยากตายก็ตาย
ครับ
ผลสุดท้ายคือตายสถานเดียว
ไม่ต้องกลัว
<laughs>
ครับ
เป็นเรื่องครับ ปกติ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำเรื่อง ฟังธรรมะกับพระอาจารย์อีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับความเป็นมาของวัดป่าเพิ่มบุญพระอาจารย์จะจะขยายพื้นที่หรือจะขยายสาขาไหมหรือแค่นี้พอแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่ไม่เอาละ
ไม่มี ครับผมพระอาจารย์ฝึกศาสนทายาท ไว้ดูแลวัดยังไงไหม หรือหรือปล่อยไป เดี๋ยวมีถึงเวลามีเอง
สาธารณทายาทก็มัน ก็เคยมีพระมาอยู่นี่ แต่ละรุ่นทุกปีทุกปีทุกปีนะเคยมาอยู่ พอออกไปแล้วก็ ส่วนมากก็เขาจับเป็นเจ้าวาดหมด <laughs> หลายวัด
สำหรับญาติโยมนะครับถ้าหลวงพ่อไม่อยู่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะมี
มาได้ไม่เป็นไร
มี ไม่ใช่มีลูกมีเจ้ามีลูกศิษย์ที่ไปเป็นเจ้าวาดเยอะแยะ
ก็มีมี
ก็มี
ที่เป็นพระที่เคยอยู่ที่นี่นะ
ครับ
พอไปแล้วก็ว่าจะเป็นเจ้าวาดหลายรูปเลย
นี่นะครับ ประวัติความเป็นมาของผู้สร้างวัดป่าเพิ่มบุญโดยตรงนะครับพระอาจารย์ เขาเรียกว่าพระอาจารย์บุญหรือพระอาจารย์สั้นๆ
ชื่อสมบูรณ์แต่บางคนก็เรียกว่าสมบุญ เรียกบุญก็ได้หรือสมบูรณ์ก็ได้
สมบูรณ์หรือบุญก็ได้
หลวงหลวงปู่สอที่ยโสธรน่ะท่านได้เรียกท่านอาตมาว่าท่านสมบูรณ์ท่านสมบูรณ์
ครับ
เออเฮ้ย
แต่องค์อื่นจะเรียกอาตมาเนี่ยอาจารย์บุญอาจารย์บุญ มีหลวงปู่สอองค์เดียวเรียกอาตมาท่านสมบูรณ์
ส สม เฮ้ยชื่อชื่อนี้ work นะครับถ้าอยากสมบูรณ์นะครับ
ครับสมบูรณ์
<laughs> มาไหว้หลวงพ่อสมบุญที่วัดป่าเพิ่มบุญ
ใช่
ครับ
มันได้เลยนะครับประโยคนี้
หลวงพ่อข้างบนก็เป็นหลวงพ่อกำไรนะ
อ้าว
ข้างบน
เป็นเป็นพระพุทธศิษย์เนี่ยชื่อ
ศาลา
อ่า
หลวงพ่อกำไล
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่อง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระอาจารย์เป็น เอฟ ซี ทางช่องเดี๋ยวผมผมขอฟังเทศสักนัดหนึ่งนะครับพระอาจารย์
นะ
เดี๋ยวขอขอทำอีกคลิปหนึ่งให้ให้พระอาจารย์ เทศเรื่องการปฏิบัติ
อ๋อ
อ่าอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เออโชคดีเรื่องก่อน